นี่ ตอนนี้เป็นขบวนแห่แล้วทุกคนเนาะ แห่รอบโบสถ์เนาะ มีช้าง กราบสบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nee1990 เนาะ ตอนนี้เฮากะมาแห่พระเวสเนาะ มีนำโดยช้าง ช้างมีอยู่ห้าตัวเนาะ โอ้ มีหลวงตาอยู่ข้างบน โอ้ ตัวใหญ่ สูงประมาณ 3 เมตร 4 เมตรได้บ่นี่นะ เงิน 20 อยู่ไสแล้ววะ ฮะ เงิน 20 บาทหายไปไหนแล้ว
เอาเงินเหรียญ คันเอาเงินเหรียญใส่ไม่เขาได้ผู้ดัง
มาไงเนี่ย
ถ่ายอย่างเดียว
หวาดเสียวขนาด โอ้ หวาดเสียวสุดๆ เลย ตอนนี้ก็เป็นขบวนแห่นะทุกคน แห่พระเวส นำทีมโดยช้างนะครับ มีหลวงตาอยู่ข้างบน มียาคูเนาะ ครูบา โอ้ ช้างจักเชือกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช้างห้าเชือกนะครับ ทุกคนครับ โอ้ ไม่กล้าเข้าใกล้ ตัวใหญ่มากเลย สูงใหญ่อีหลี สูงใหญ่ เป็นตาย้านครับ โอ้ ทุกคนดูเลย สิ ช้างตัวใหญ่อีหลี นี่ก็เป็นขบวนแห่นะทุกคนนะ โอ้ ตัวใหญ่อีหลีนี่นะ ใหญ่มาก ระดับ 5 เมตร 4 เมตร 5 เมตร ใหญ่คนก็เยอะ อันนี้เป็นขบวนแห่นะทุกคนเนาะ แห่พระเวทมาแล้วก็มี ช้างเนาะ แห่นางแมวพร้อมโอ้หลาย หลาย ว้าย อะไรเนี่ย อากาศด้วย โอ้ช้างตัวใหญ่เลยนะ นี่ก็มาถ่ายสร้างเมืองนอกแห่พระเวทอยู่ที่วัดจำปา ทอง จังหวัดหนองคายอำเภอท่าบ่อทุกคน ประมาณนี้เนาะโอ้อันนี้บรรยากาศถ่ายเบิ่งบรรยากาศภายใน งานเนาะขบวนแห่ เสียงอาจจะดังหน่อยนึงอาจจะบ่ค่อยได้ยินเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ่ายภาพรวมเบิ่ง อันนี้ดูคนรอบๆ ตอนนี้กำลัง แห่ช้างอ้อมโบสถ์สามรอบ แต่ว่าน่าจะได้รอบเดียวเนาะ เพราะว่าคนมันหลาย อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศภายในงานให้ทุกคนได้เห็นเนาะ โอเคนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือร้านของเราเองนะครับทุกคน อันนี้เป็นสาวน้อยตกน้ำนะครับ ปะแป้งแล้วก็ตกน้ำนะครับ
เดี๋ยว อันนี้ว่า ขวัญล้าน ขวัญล้าน ให้ช้าง
ผมให้แล้ว
ขวัญล้าน
อ๋อ ให้เหรอ
ตังค์ล้านไง
ตังค์ล้านต่างหากนะ ผมให้แล้ว ไปพูดเลย ไปเลย
เข้ามาอีกรอบเปล่า
ไม่ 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 รอบเดียว รอบเดียว ไปไหนวะ กางเกงยีน กางเกงยีน โอเค ใหญ่ โอ้ คนหลายแฮงทุกคน เสียงดังนะ ลูกว่ะ หลาน คิดว่ามีลูกแล้วเนาะ อ้าว ได้เข้ากล้องแล้ว เข้ากล้องแล้ววัยรุ่น เสียงดังมากทุกคนนะ ช้างเนาะ อันนี้ก็จะถ่ายเบิ่งบรรยากาศในงานเนาะ การแห่พระเวส บุญพระเวส อยู่ที่วัดจำปาทอง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย บ้านยางคำเด้อทุกคน บรรยากาศแห่เนาะ โอเค เจดีย์พญานาค เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะหยุดไว้เท่านี้แหละทุกคน ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ ให้กำลังใจแน่ เดี๋ยวจะได้ขออนุญาตทำงานต่อนะ เพราะว่าอันนี้ก็แห่แล้วเนาะ โอเค เอา ตอนนี้มีผู้สาวเดินมาแล้วทุกคนนะ ยิ้มด้วย เธอน่ารักมากเลย อยากปะแป้งจักบาดเลย มาแล้ว ช้างมาแล้ว เอาไหม 20 ไหม
อยู่ไหน
มา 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 หนูมา 20 บาท มานี่ มานี่ 20 บาท อุ้ย อะไรคนเดิม 20 บาท อะไรคนเดิม โอ้ แห่สามรอบเลยเนาะ มาแล้ว มาแล้วนี่ โอ้ ควาญช้างตัวใหญ่มากเลย น่ากลัวมาก จากความแต่ว่าเป็นย่านหวาดเสียวนะ โอ้ วัวมุดก็หันออกมาบ่ได้เลย บ่กล้าเข้าใกล้เนาะ โอ้ ตัวใหญ่เลย เป็นตาย้านไป ใหญ่หลายจนย้าน โอ้ ตาย งานใหญ่ อลังการอีหลี ช้าง โอ้ ใหญ่ ท่านผู้ชมรอดู ถ่ายบรรยากาศในงาน อันนี้ก็เป็นเจดีย์พญานาคเลยทุกคน พระเวสใหญ่มากเลย สຽงอาจจะดังหน่อยนึงเด้อทุกคนเด้อ ขออภัยนำหลายๆ
ยิ่งวันแห่ยิ่งไม่ได้ตังค์เลย อะไรวะเนี่ย
วัดแท่จำปาทอง อุ้ย หนู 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 หันมานี่หน่อย แห่สามรอบแล้วทุกคนเนาะ สามรอบอ้อมโบสถ์ คนคือบ่หลายวะ นี่รถแห่ คนบ่ค่อยหลาย คนไปไสเบิดวะ
คนพาเดินธุดงค์อยู่
ว่าเป็นช่วงสงกรานต์ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จะจบไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศภาพรวมให้เบิ่งภายในวัดแห่พระเวสเนาะ แห่นางแมว แห่พระจำลององค์ตื้อที่วัดจำปาทอง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 2 ของงานเนาะ ใผเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เด้อ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว โอ้ย หนักหู ลิ้นก็รัว เว้าหยังก็บ่ถืก โอเค ไปก่อนทุกคน สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยวว่าจะจบคลิปแล้ว มาดูพระหว่านเงินครับ ลองดูไหมครับ โอเคทุกคน จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เมื่อกี้นี้ว่าจะจบแล้ว เห็นเขา ຄູບາເພິ່ນຫວ່ານເງິນ คนหุ้มเข้าไป ປໍ บ่จักอิหยังเลย มุ่นกุ๊บ โอเค ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ สบายดี